สวัสดีค่ะทุกคนใครนะคะที่มีปัญหาแมลงหรือว่ายุงกัดต่อยนะคะแล้วแผลบวมไม่หายสักทีนะคะซีเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีปัญหามากเวลาแบบยุงกัดแล้วแบบแผลมันจะบวมนะคะแล้วไม่ได้บวมแค่วันเดียวนะบวมไป สองสาม วันเลยอะกว่าจะหาย
ผลิตภัณฑ์ที่ซีอยากมาแนะนำนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเขาเป็นยาหม่องน้ำนะคะแล้วก็ยาหม่องขี้ผึ้งสูตรเย็นตรานาคาเก้าบอกเลยนะคะว่าสองตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย
บอกเลยนะคะว่าเวลาที่แมลงกัดต่อยอะไรประมาณนี้คือซีจะใช้ตัวนี้คือทาเลยคือตื่นเช้ามาคือมันยุบแล้วว่าคือมันจะทำให้ต่อมน้ำเหลืองนะคะยุบไวมากๆเลยแล้วก็แผลนะคะไม่เป็นรอยด้วยนะทุกคนแล้วก็ยุบแบบดีมากๆคืออยากแนะนำอ่ะส่วนใครนะคะที่กำลังเป็นริดสีดวงนะคืออยากแนะนำมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะใช้แล้วติ่งยุบไวมากนะคะเพียงนำยาหม่องน้ำนะคะเทลงไปบนสำลีนะคะให้ชุ่มๆเลยจากนั้นนะคะก็ยัดเข้าไปนะคะทำแบบนี้เป็นประจำ สองถึงสาม วันนะคะบอกเลยนะคะว่าติ่งยุบแน่นอนมันเลิศมากแล้วบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเขาสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กที่อายุสี่ขวบขึ้นไปนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังเป็นริดสีดวงนะคะคือหายแน่นอนนะแล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดให้เจ็บตัวเลยนะคะเพียงแค่ใช้ยาหม่องตัวนี้เลยนะคะบอกเลยว่ามันเลิศมากแม่และที่ซีชอบมากๆเลยนะคะก็คือยาหม่องของเขานะคะก็คือหอมมากนะเขามีกลิ่นหอมแบบสมุนไพรอ่อนๆนะเวลาดมแล้วแบบอืมสบายหัวมากๆเลยนะทุกคนกลิ่นมันสดชื่นนะเนาะก็คืออยากให้ทุกคนนะได้ลองเปิดใจไปใช้ดูเลยนะคะส่วนใครนะคะที่สนใจสามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจยาหม่องสูตรเย็นตรานาคาเก้านะคะหรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใช้คู่กันคือเห็นผลได้ดีมากๆเลยแล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยนะคะบอกเลยนะคะตัวนี้มันเลิศมากรีบไปสั่งซื้อกันเลยจ้า